ไต่ล้างตุ่มเนาะน้องเนาะ อุ้ยอุ้ยฟังเสียงฟังเสียง
บู
อ๋อ
ย
พี่น้อง
ปาด
ไอ้ซันซันมันฟังเดียวมั้งหนู อุ้ยมันกับผม ถือก็มูแน่นอนลังเนาะ
แม่
อืม นี่ที่พี่น้อง
น้ำหายไปไตน้ำล้างหมูเต็มเลยเนาะบ่
นี่ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาที่เขามารับชมคลิปช่องบอมเตบ้านทุ่งทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็พบกันในแลงวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม มื้อนี้บอมเตกับสิพาพี่น้องมาใส่ตุ่มกุ้งยามคืนครับผม พิกัดหมายก็ ลำโดมบ้านหนองแปกตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม มื้อนี้ว่าสิมาใส่ตุ่มแล้วเบิ่งตาเพิ่นใส่เนาะหนุ่มเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ก็มากันหนุ่มสองคนคือเก่าครับผมพี่น้อง ไปครับพี่น้องไปเบิ่งตอนใส่กันเลยครับผม ไปครับ
สิมาใส่แบบว่าเห็นตาเพิ่นก็สิทิ่มลงเด้อพี่น้อง ตาสิเป็นแดงๆอยู่จ้ะ
ตอนนี้ก็เป็นเป็นเวลาสี่ทุ่มหนึ่งแล้วเนาะหนุ่มเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ยมันถุงเครื่องบ่บอมเตะ ไปจ้ะไปถาเบิ่งเลยเนาะถาเบิ่งตอนใส่จ้ะ อืม
มึงครับพี่น้อง ตากุ้งครับผม
เป็นแดงๆอยู่เนาะ
นี่ครับ นี่นี่
อืม
เพิ่นครับ แลนสวนไปสวนมาอยู่
กุ้งน้อยเนาะบอมเตะ
นี่ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับผม นี่นี่ล่ะ แถวนี้ก็มีอยู่ครับผม อ่ะ นี่นะครับใส่ไว้นี่นะครับลังหนึ่ง มื้อนี้มา เบิ่งตากุ้งแล้วก็ใส่ครับผมพี่น้อง ใส่ลังแรกครับผม หลังแรกแหกมันใส่ไว้นี่นะครับ
อุ้ย ตาเป็นแดงๆอยู่
<laughs> ไปครับผมไปเบิ่งหลังที่สองเลยครับ ครับ หลังที่สองครับผม ใส่ไปข้างกันกับหลังแรกน้องหนุ่มเนาะ
แม่น
นะ ไปครับไปเบิ่งหลังที่สามเลยครับผม หลังที่สองก็จะเป็นน้ำไหลครับตรงนี้ ไปครับผม
สิใส่พี่น้องเบิ่งประมาณสามสี่หลังเนาะบอมเตะ
แม่นครับผม
โอ้แมงไหม้ก็หลาย
หลังนี้เป็นหลังที่สามแล้วเนาะหนุ่ม
แม่นจ้ะ
ตาผมก็พอมีอยู่ครับผมแหย่งเบิ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ตาเป็นเป็นแดงๆอยู่ครับผมนั่นๆนี่ นะเห็นบ่มันเข้าไปในโกนหูนะ
บ่ทันเพิ่น
เห็นแต่หัวอันนี้นี่นี่
นี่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 
<laughs> กุ้งกาบใหญ่ครับผม เอาไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม
ไปหลังที่สี่เนาะบอมเตะ
แม่นครับผม
ใส่พี่น้องเบิ่งจักประมาณสี่หลังมื้อนี้ก็สิเป็นเหยื่อโครงไก่
อือ
มักกะปิซื่อๆเนาะบอมเตะ
แม่นครับ โครงโครงไก่ก็เป็นโครงที่เราไปใส่ปลาเว้นนะครับผม
บ่ได้อะ บ่ได้ใส่ห้ำเด้พี่น้อง
แม่นครับวันนี้ค่ำเนาะ
แม่นจ้ะ
มาจะใส่ตุ่มปลากับค่ำแล้วครับผม เอา ใส่แบบนี้นะครับ หลังที่สี่ครับผม เดี๋ยวเอื้อนเข้ามาจะไปสามไม้ปลาอยู่นู่นผมเนาะ
แม่นจ้ะมันสิไปซ้ำหมองเก่าพี่น้อง
แม่น มองที่มันจะสวดเด็กเว้นแล้วครับผม
เพื่อแมงตับเต่า เพื่อได้แมงตับเต่าอีกจ้ะ
ไปครับผม
สิใส่พี่น้องเบิ่งเป็นหลังสุดท้ายเนาะบอมเตะ
แม่นครับผม มันเตะว่าที่เห็นตาแล้วก็จังใส่เนาะหนุ่มเนาะ
แม่นจ้ะ
ตรงนี้เห็นสามสี่ตัวครับผมใจไหวครับ หาเป็นมีหมูเนาะ ไปครับไปไทยเมืองซ้ำนี่แหล้วครับผม
ก็เป็น ประมาณดึกๆพุ่นเนาะจะสิออกมา
นี่ นี่
ช่วงนี้เพิ่นบ่ทันออกเด้พี่น้อง
ประมาณช่วงเดือนพุ่นแล้วครับผม แต่สีไปตายามมื้อเสาร์เนาะผมเนาะ
ไปจ้ะ แม่นจ้ะ
มื้อเสาร์เนี่ยมื้อเสาร์จะมาพอกันไหมครับผมตอนยามครับไปครับพี่น้อง
ปาดพี่น้อง ปาดอีพออีเมกุ้ง บู๊ย
ใหญ่เนาะ
ใช่ละใช่ละบ่มเตะเนี่ย
นี่นี่นี่
โอ้ย ปาดพี่น้อง
ใจเจ้ากับท่านเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ ปาดอีพออีเมกุ้งนี่พี่น้อง อืม
จับทันบ่ลองคุบ
บ่ทันบ่ทันบ่ทัน
ลองคุบบ่ คุบบ่
บ่ทันไปเดี๋ยวพี่น้อง
อุ้ยกล้ามแบบใหญ่
นี่ละสีขาวมุงตัวนี้ละ นี่เนาะบอมเตะถ้าจะเอาแบบเขียดตัวนี้เนาะแม่นบ่
เจ็ดเจ็ดตะมู
เขียดตะโมพี่น้อง
เจ็ดหมู
เขียดตะโม เขียดตะโมบ่หลายเด้อพี่น้อง
มาอย่าง
หายากเด้เขียดตะโม ว้ายว้ายเขียดตะปาด พี่น้องมาใส่แง้มคืนสิ มีปลานำ แง้มคืนไต่ไฟใส่เลยพี่น้อง
แนมเห็นตาเพิ่นก็ใส่เลย
เมนจ้ะ คนไทยให้พี่น้องเบิ้งเด้ออันนี้เป็นปลา ตากุ้งพี่น้อง ไปเดี๋ยวจ้ะพี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง ใส่เหลียวแป๊บเดียวครับผม จะมีตัวเขาแล้วครับ
เพิ่นเขามาวนแล้วเนาะ
นี่
มันเป็นใส่ไก่เหือนหนูดัง
หืม บ่เขิน ไปพอดี นี่ครับผม
โอ้นางนางอุ่มนางแหย่งนี่สามสี่ตัวด้วยพี่น้อง
นี่เลยผม อืมเขาแล้วครับผมนี่ จะมีอีกหลายตัวอยู่ครับข้างใน
เป็นเวลาสองทุ่มแล้วเนาะบอมเตะ
แม่นครับ
เพิ่นเริ่มออกมาเลย
นี่ครับผม อยู่ข้างนอกก็ตอมเต็มอยู่ครับพี่น้องอ่ะ นี่ก็ถือว่ามีอยู่ครับ เห็นแต่เห็นตัวเพิ่นครับจังใส่ จักกี่ของชักตัวแล้วครับพี่น้องอ่ะ ก็ไปถาลุ่นกันเหมือนเช้าเลยครับผมลุ้นกันตอนยานครับมื้อนี้ ก็สิมาครับเวลาหกโมงเช้าพุ่นครับผมก็สิได้มายามนั่นผมเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตัวกุ้งเนาะ นี่ครับ ลอยแซวอยู่ครับผม นี่พี่น้องหลังแหล่ของบอมเตะใจวันนี้ครับผม ตาก็เป็นแดงๆอยู่นั่นผมเนาะ
แม่นจ้ะ
มีมาตอมอยู่ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลายามตุ่มแล้วครับผม ครับเป็นเวลาหกโมงกว่าครับผม นี่ก็เอาครับพี่น้อง กลับมายามหลังแหลกกันเลยครับผม หลังแหลกผมเตะก็ใส่ไว้นี่แล้วครับนี่ไก่นี่เนาะ วันนี้ก็มากันสองคนที่เก่าครับผม วันนี้ก็เป็นเสาร์ของวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม เอา หลังแหลกแหกมันครับพี่น้อง มีบ่หนู
อืม มีสองสามตัว
หืม
สองสามตัว
ยังเห็นเต็นอยู่ ไปเอามาเทมั้ย ไปครับผมไปที่น้ำกันครับ หลังแหลกบปันไดนะหนูเนาะ บรรยากาศเช้านี้ก็เย็นครับผมพี่น้อง หลังแหลกแหกมัน พอมีอยู่ครับผม ยังบ่หลายปานใดครับ เอ้า อยู่หลังที่สองครับผม ครับ มาเบิ่งหลังที่สองครับผม หลังนี้ค้างน้ำไหลครับผมพี่น้อง หุ้ยอิหยังอะน่ะ
ปลาบูพี่น้อง
<laughs> ปลาบู <laughs> ปลาบูมาอีกแล้วพี่น้อง อ้าวกุ้งก็มีอยู่ครับผม
ไม้ปลาบูอยู่แล้วจ้า
ไปครับไปเทน้ำรวมครับผมพี่น้อง ตุ่มก็ขาดครับผมพี่น้อง ล้างนี้กระปูหลายครับผม
ขาดซอยเลย
เห็นบ่ฟองขาด อืม
เปิดผู้ใดอยู่
ได้ปะ
เอ้ย ผู้ใด
ที่จะแก่เนี่ย จะมาตบมวย โอ
อุ้ย้
ยเอ้ามัน ไปไปแล้ว อืมปลาบูครับผม
โอ้กุ้งไหม
กุ้ง ออกแซวเลยครับผม
ลายได้สิลัง
นี่เนาะกุ้ง
อืม
อ่ะเทออกก่อนจะเก็บ โอ้ดังนี้ อ่ะครับผม พอได้อยู่ครับผมพี่น้องหลังที่สอง ไปครับไปเบิ่งหลังที่สามครับผม
ขาใจเนาะ
ครับผม หลังที่สามครับ หลังนี้บอมตีไทยให้พี่น้องเบิ่งเมื่อคืน โอ้ย
โอ้ ย
กุ้งเนาะหนุ่มเนาะ
เงียนอยู่
นะ
บูตัวนี้แบบไง
โอ้ ยไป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 เทน้ำกันครับผม
ขาดอยู่ได้เนาะ
ขาดตลอด <laughs> โอ้เบิ่งครับพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่เนาะหนุ่มเนาะ
แม่นจ้ะ
เมื่อคืนตาเพิ่นหม้องนี้กับพ่อมีอยู่กับผมแนมเบิ่ง เมื่อคืนมาใส่ไว้ ค้ำๆกับผมพี่น้อง
โอ้ขาดอีกแล้วบอมเตะ
ขาดอีกแล้วตุ่ม
ดงดงเลย
กระปูหลายเนาะ
อืม
ปองขาด โอ้เบิ่งครับผมกุ้งก็ได้ เดี๋ยวนอกกระพงนะ โอ้ยกุ้งใหญ่ครับผม
เมื่อคืนนี้เห็นแบบ ขามแบบอลังการเลยเด้อพี่น้องคือสองขา
แม่นครับผม
ตัวใหญ่เหี้ยตัวนั้น
โอ้โหเพิ่นสิเข้าตุ่มมาเนาะ เบิดยัง
นั่นแหละ
อ่ะไปครับไปเบิ่งหลังต่อไปครับผมพี่น้อง จะมีตัวปะ อืม หลังนี้คือเงียบเนาะพี่น้อง เป็นจังไดล่ะ
อืมสองสามตัว
มีกุ้งเศร้าซ้ำตัว
อืมใช่ห้ำบ่
วันนี้ค่ำครับผมบ่ได้ใส่ห่ำ เอ้า ไปหลังต่อไปเลยครับผม หลังนี้มีอยู่สองสามตัวครับพี่น้อง แต่ว่ากุ้งก็ตัวใหญ่อยู่ครับผม ไปครับ
โอ
โอ้
้ คือแล้วบัดนี้หลังนี้
หลังนี้มีอยู่ครับ สองหลังมาหันมาถือกันเนาะหนูเนาะ
ว่ามันมีดอิงซิมพี่น้อง
<laughs> ฮะหลังนี้พอมีอยู่ครับผม
หลังนี้คือแล้วนี่ น่าจะเป็นกุ้งฝอยพี่น้อง
นี่ครับ
กุ้งกล้ามเพิ่นบ่เข้ามันบ่มีหำบ่
คือว่าใจดูเลยเนาะ
แม่นพี่น้องเหลืองบ่
ฮะ
อ้าวหลังนี้ก็
นี่เนาะ
นี่จ้ะ
โอเคพี่น้องมึงเนี่ย โอ้กุ้งขาวตัวงามขนาดครับผม
มันจะกุ้งขาวเนาะ
มีน กุ้งกามพวกนี้เลยมีแต่กุ้งขาว
กุ้งกล้ามบ่เขาเลยพี่น้อง
อืม เอาครับพี่น้องไปเบิ่งหลังต่อไปครับ ไปดูกันว่ามันนี้บอมเตสิมานบอมมันนี้ไปครับผม หลังต่อไปครับผม มันนี้เป็นยังไงเนาะพี่น้อง โอ้
โอ้
โห โอ้ยหลังนี้
โอ้อันนี้แตกสวนๆเลยพี่น้อง
สวยเลยเนาะ
อืม
เอ้าเอาขึ้นมาให้พี่น้องมึงนะ ใหม่ๆกันเลย ไปครับไปเที่ยวทำกันครับผม โอ้โหพี่น้องหลังนี้สุดยอดแล้วครับผม
อันนี้มีกุ้งกล้ามนำพี่น้อง
อืม กุ้งกามร้ายเนาะหลังนี้เนาะ
โอ้หลังนี้
<laughs> เอา ไปเตรียมกันอยู่ครับผม มันนี้บริใส่ห้ามครับผมพี่น้องก็เลยบอกปันใด
อืมขาด
ขาดดีละ
อืม
เอาเตียนออก โอ้โหกุ้งตัวงามเลย ไม่รู้
ไปเลย
ไปไปครับผม เดี๋ยวเวลาลุยน้ำแล้วครับผม แล้วนี่บอมเตะได้ใส่บ่เนาะ นี่ดีน้องอุ้ม นี่หลังหนึ่งนี่ ไกลๆเลย นี่บ่
ฮะ
ฮะ
สองสามตัวพี่น้อง
สิ <laughs> ฮะ
โอ้หลายตัวอยู่มันไปกุ้งฝอยเนี่ยมาเห็น
เนี่ยไม่เห็นเนาะ ไปครับ เดี๋ยวที่นำกันครับผม อ๋อหลังนี้ก็พอมีอยู่ครับผม บ่หลายเนาะหนุ่มเนาะ
เห็นพี่น้องนั่น
มื้อนี้บอมเตะกับน้องอุ้มก็ว่าสิไปใส่ปลาของเขาครับผมแต่ว่าใส่
เราจะไปซ้ำเนาะ
แม่น ใส่ไต่ลงไปเนาะ
แม่นจ้ะ
ช่วงไต่ครับผม ใส่ปลาติ้วครับผม เมื่อวานกับหมาหนูไม่กับเต่า อ่ะเสาร์นี้ก็หมาแน่ครับผมนะ หมานกุ้งเนาะ เก็บสะสมไปเรื่อยครับผม
อืม
อืม
กุ้งฝอยพี่น้อง
ว่าแต่บ่มีเนาะ
แม่นจ้ะ
มีอยู่ครับผม หลังนี้ใส่ตื้นๆครับพี่น้อง เป็นยังไงหลังนี้
โอ้ยผม
เป็นยังไง ปลาบ่ อู้กุ้งกาบใหญ่
เป็นไงไงแท้
<laughs> ใหญ่แห่งนอนตัวนี้เนาะ
อืม
เอาไปที่เดียวกันครับผม เราบังกุ้งกลางใหญ่ครับผม
อย่างหอดปลามันเนี่ย
มีหดปลา
เดี๋ยวนะเบิ่ง
เบ็ดแล้วบ่ เบ็ดแล้ว โอ้ย ทางนี้กุ้งกาบตัวใหญ่แห่งเนาะ มันครับผม อุ้ยซ้ำเมื่อคืนเลยเนาะหนูเนาะ
แม่นจ้ะ
ซ้ำตัวเมื่อคืนเลยครับผม ตัวที่หนูถ่ายพี่น้องเบิ่งครับผม
ตัวตัวนั้นมีสองกามเนาะกามตำนี้ละพี่น้อง
แม่
โอ้ย
กุ้งก็มีอยู่ครับ เดี๋ยวมาแน่ครับพี่น้อง ตรงก็เหลืออีกบ่หลายหลังหนูเนาะ มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิหมานส่ำใดครับผมว่าสิพอได้ ป่นได้แจ่วบ่ครับผม ไปครับพี่น้อง โอเคนั่งนี่ แม่นไปคือมิด
เนี่ย
มีบ่ ยังยินเสียงอยู่
โอ้ยลังนี่แบบหลาย
สุดยอดบ่
โอ้ย
ผมเตะกันเนี่ยบ่เห็นเด้อครับพี่น้อง โอ้ยเป็นน้ำเป็นแดงๆเลยครับผม เอา
โอ้
ไปครับพี่น้องไปที่น้ำมันครับผมไปครับ
ย
เอาหลังนี้น้องอมว่าอันมีกุ้งหลายอยู่ครับผม
มันเดโมนะอันนี้
ไม่ได้มอง เอาเทลง น้องอุ้มซองหาปองขาดครับผม กุ้งก็ตัวงามขนาดเนาะ
พี่น้อง
มันกินแล้วครับผมอุ้ย สวยๆเลย
ไป
ฮะ
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว เอานุ่มล้างนี่ไก่นี่ ล้างนี่จะเป็นยังไง
เห็นอีหยังใจ
มีบ่อุ้ยอีปูใหญ่
มีอยู่กับปู
อุ้ยปูใหญ่สองตัวแลนในตุ่มขาดแล้วนะตุ่มเนาะ
อู้
เอาเอามาเทน้อง กุ้งมันไปใส่คือบ่เห็น เอามาเอามาเท อู้ลังนี่พี่น้อง อีปูยักษ์สองตัว ได้บ่ ปีนออกมาดิล่ะ
ปีนเด้อ
ไปเจอบ่เกาะ อุ้ยกามเพิ่น
อู้นิบนิบ
หนีบมือน้องอมอุ้ยเดือดออกกันได้นี่พี่น้อง อ่ะ
ต้องหาปองขาก่อน
ไปเบื้องหลังต่อไปครับผม เอา
หลังนี่ อุ้ย
สุดยอดแล้วหลังนี้เนาะ
อู้ไตน้ำตุ่มเต็มอยู่พี่น้อง
อุ้ย
นี่
ไตหลังตุ่มเนาะน้องอมเนาะ อุ้ยอุ้ยฟังเสียงฟังเสียง
บุ้ยบุ้ย บุ้
อ๋อพี่น้อง
ย ปาด
เฮ้ยซันซันมันฟังเดียวมั้งหนู อุ้ยเหมือนกับผม เป็นก่อยลังนี่
เอ้ยเริ่มคือโหดดิ
สุดยอดแล้วครับผม
คักแหงลังนี่
ไปเทน้ำกันครับ สุดยอดแล้วครับรังนี้ พี่น้องรังนี้ แต่กุ้งกามครับผม
ว่าที่เพิ่นสิบ่เข้าเนาะ
เฮ็ดอ่อนตนเลยเนาะ โอ้โห
โอ้ ยได้ลังนี้
สุดยอดเลยครับอ่ะ
ไอ้สู้ลังใหญ่คืออยู่เนาะ
นี่ถ้าได้ถ้าได้แบบนี้ทุกหลังนี่เครื่องติ๊กไว้อยู่ครับผมปลูกไว้ต่อ มันแดงกันหลาย ระวังมันขาดเด้อ ดึงออกไหนบ่ นั่นล่ะ
นี่ ดังปัดตัวพี่น้อง
ฮะเที่ยวมา
มันขาดแล้ว
อุ้ยหลังนี้
โอ้
สุดยอดเลยครับ
มันสอนลังนี่พี่น้อง
ถือก็มูเลยเนาะหลังนี้เนาะ
เมน
อุ้ย โอเคพี่เนาะ
ถ้าหมายเป็นไตน้ำลังหมูเต้ไม่นอบอมเต้
แม่น
ไป
อ่ะไปครับผม เหลืออยู่สองหลังครับผมอยู่ทางนั้นไปครับ หลังต่อไปครับผม หลังรองสุดท้ายของผมเนาะ ตีหนูอมใจครับผม โอ้ <laughs> มีบ่
คืออยู่เด้อ
คืออยู่บ่
คืออยู่
เอา ไปไปเอาไปเทน้ำกัน ครับพี่น้อง หลังสุดท้ายบอมเตใส่ไว้ข้างโกกด้วยครับผม โอ้โหว่าจะมีจักโตเด้อพี่น้องมาใส่กับมาใส่คำๆครับผม มีบ่ แม่เห็นโตบ่
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ ย
หลังคางโคก้
โอ ย
อุ้ยมีแต่กลุ่มตัวใหญ่เนาะหนุ่มเนาะ
เมียนจ้ะ
มีที่พี่น้อง อุ้ยอ่ะ เอาไปที่ของกันกับหลังรองสุดท้ายมาหัน ไปครับผม หลังสุดท้ายแล้วก็จะได้กลับบ้านเนาะหนุ่มเนาะ ไปครับผม โอ้ยเบิ่งกับพี่น้องหลังนี่
นี่หลังนี้ก่อนเนาะบอมเตะ
นี่ครับ
หลังรองสุดท้าย
หลังตัวน้องอมใส่กับบอมเตใส่ครับสองหลัง น้องอมพจิเทของเพิ่นก่อนครับผม มาเบิ่งของเพิ่นครับผม อ่ะขาดี มื้อนี้อีปูบ่ค่อยหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
เต็มตุ่มเบิดแล้วบ่พี่น้อง อุ้ยของหนูเบื่องามครับผม สวยๆเลย
ปูงามขนาด
ปูครับผม เอาเบิ่งของบอมเตะครับผมบัดนี้ ของบอมเตะบ่มีปูเด้อครับผม
ผมจะมีปลาใหญ่ปลาข้อกลาง
เอากันกับกุ้งเนาะ อุ้ยของบอมเตะ โอนโตนเลยครับผม
บ่หน่อยหนาคือกันเนาะ
<laughs> ของบอมเตะก็ชนะอยู่นะ โอ้ย พุ่นน่ะ
โอ้ยตายก็มี
กุ้งตัว อื้ออื้อ โอ้ยกุ้งตัวงามแฮงครับผม
โอ้ยตัวนี้คืองาม อุ้ย เอ้ย
เม็ดแล้วบ่
มันละนี่
อ่า โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่งผลงาน ปลามันใส่ โอ้ยกุ้งโอ้ยต่อยเลยครับผม ไปครับพี่น้องไปสรุปผลงานนำกันครับผมพี่น้องไปครับ
อาจารย์พี่น้องมาสรุปผลงานนำกันจ้า
โอ้ยเบิ่งครับพี่น้อง กุ้งเนาะหนูเนาะ โอ้ยกุ้งตัวใหญ่เลยครับผม
ตรงหลังๆมาถือแต่ตัวใหญ่ๆเนาะบอมเตะ
แม่น เอ้าคนพี่น้องมึงนี่ มื้อนี้ก็ ถือว่า บ่ปานใดเนาะหนูเนาะ
แม่นจ้ะ แล้วยี่ดอกประมาณสองเอ้ยถุงหนึ่งเนาะ
แม่น ประมาณเกือบโลเนาะ
แม่นจ้ะ
กุ้งครับผม โอ้ยนั่นครับ
ปลาบูให้คักขนาดพี่น้องเขาทุกเรือได้ดองมาใส่
ปลาบูใหญ่ ปูใหญ่ตัวหนึ่ง
โอ้ย
โอ้เต็มออกแล้ว กุ้งกับหมาสุดยอดครับผมพี่น้อง เอาครับผมก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับหิวข้าวแล้วบัดนี้
ถ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ้มกับบอมเต้ด้วยจ้า
ก็ไปดูกันว่าคลิปหน้าบอมเตะกับน้องอุ้มสิพาพี่น้องไปไสครับผม ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า